มาที่ข่าวมีคมนะครับเมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมคุณสุภมาศอิสระภักดี พร้อมด้วยปลัดกระทรวงนะครับศาสตราจารย์ดรสุภชัยปทุมนากุลและคณะผู้บริหารของกระทรวงอว เมื่อวานนี้ ได้ทูลเกล้าถวายแจกันดอกไม้หน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนาเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารอัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารีและร่วมลงนามถวายพระพรขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววัน นะตามที่สำนักพระราชวังได้เปิดให้ลงนามถวายพระพรนะครับ นะ ที่อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ครับ เมื่อวานนี้ฮะนี่ทางกระทรวงอวครับ
ค่ะ
คือพูดถึงพระองค์ท่านพระองค์ท่าน ทรงมีความสามารถด้านการวิทยาศาสตร์มากนะ
ค่ะ
นะแล้วช่วงโควิดเราเห็นเลยนะ
อืม
นะ ได้ทรงช่วยพระสกนิกรคนไทยเรื่องวัคซีนนะครับ
ค่ะ
นะฮะ อันนี้ก็คือความก็คือการกิจกรรมของกระทรวงอวเมื่อวาน ส่วนวันนี้วันหวยออกนะสลากดิจิทัลที่ซื้อผ่านแอปเป๋าตัง เมื่อคืนที่ผ่านมาครับถึงห้าทุ่ม จำหน่ายไปแล้วนะโอ้เกือบหมดแล้วนะ
ค่ะ
จำหน่ายไปแล้วเนี่ยยี่สิบสี่ล้านใบไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่นะ
ประมาณล้านหก
ล้านหกแสนกว่าใบ
ค่ะ
นะเช้านี้ก็น่าจะหายไปเยอะแล้วนะดีไม่ทีไปถึงล้านแล้วตอนนี้
ค่ะ เพราะวันนี้หวยออกนะคะ สิบหกตุลาคมค่ะ
เพราะความฝันไงเมื่อคืนไง
<chuckles>
นะวันวันสำคัญเลยเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
เอออ่า ท่านไหนอยากเก็บตกนะคะ
นะ
เชิญได้ที่แอปเป๋าตังค่ะ
แต่ว่ามีความเสี่ยงนะฮะคือสลากกินแบ่งนะส่วนใหญ่ก็จะถูกกินนะแล้วค่อยแบ่ง
อืม
นะแต่ว่าเนี่ยถูกกฎหมายแล้วก็แปดสิบบาทจริงๆแปดสิบบาททุกใบ
ค่ะ
นะมีอยู่จริงฮะยุคนี้ ส่วนสลากเลขสามหลักอันนั้นคือของใหม่จะเริ่มขายพรุ่งนี้
ค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่แถลงข่าวก่อนหน้านี้อาจารย์ธนวัฒน์นะพันโทหนุนท่านผอฮะ จะเริ่มขายสิบเจ็ดตุลาคมนะสำหรับงวดหนึ่งพฤศจิกายนฮะ ผมว่าเอาวันนี้ก่อนแล้วกันนะ นะ
<chuckles> ให้ผ่านพ้นวันนี้เหรอคะ <chuckles>
เออเอาวันนี้ก่อนนะ อันนี้คือสลากใหม่นะผลิตภัณฑ์ใหม่นะ
ค่ะ อืม
แต่เริ่มจำหน่ายนี่คือนำร่องก่อนนะแบบแซนด์บ็อกซ์นะก็จำหน่ายผ่าน
ค่ะ
ตัวแทนจำหน่ายสลากแปดสิบบาท
อืม อืม
สามารถไปตรวจสอบได้นะฮะ
ค่ะ
นะก็ผ่านแอปเป๋าตังว่าอยู่ตรงไหนบ้างแต่เวลาซื้อเนี่ย นะต้องไปที่แปดสิบบาท แต่จ่ายเงินผ่านแอปเป๋าตังเพื่อควบคุมอายุของผู้ซื้อควบคุมราคา
ค่ะ ค่ะ
<coughs> ยี่สิบบาทนะฮะ
ค่ะ
ใบหนึ่งยี่สิบบาท
อืม
นะก็มีให้ลุ้นกัน
อืม
ซื้อมาแล้วเนี่ยลุ้นกันสี่รางวัลนะ
ค่ะ ไม่มีเลขอั้นนะคะ ผู้ซื้อก็สามารถซื้อสลากในช่วงทดสอบจำหน่ายได้ที่ร้านค้าโครงการสลาก แปดสิบ ทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการกว่า สี่ร้อย แห่งทั่วประเทศด้วยค่ะ
อ่า
สลากหนึ่งใบมีโอกาสถูกประเภทรางวัลมาทั้ง สาม ตรงสาม
ครับ
สลับหลัก สอง ตรง แล้วก็รางวัลพิเศษค่ะ
ตัวตรงตัวโต๊ดนะก็ไปลุ้นกันอันนี้ของใหม่นะต้องรู้ว่าเสียงตอบรับเป็นยังไงเริ่มขายวันพรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ว่าวันนี้วันนี้ไอ้ของเดิมวันนี้
ค่ะ
นะแล้วก็เมื่อวานนี้ฮะเรื่องของการศึกษา นะกิจกรรมของพรรคประชาธิปัตย์นะอันนี้น่าสนับสนุนมากคือเป็นกิจกรรมที่ ส่งเสริมให้เด็กเข้าถึง การติวได้นะเพราะว่าไม่ใช่ว่าใครรวยก็ไปติวได้เยอะกว่านะเมื่อวานนี้ประชาธิปัตย์เปิดโครงการพระแม่พาติว
อืม
นะและรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์หัวหน้าพรรคคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนฮะ
ค่ะ
นะก็เปิดงานเมื่อวานนี้ ที่สำนักงานพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
พระแม่พาติวนี่คือชื่อโครงการนะ
อืม
พระแม่ธรณีบีบมวยผมไง
อ๋อพระแม่พาติว
นะพาติวก็คือจัดให้เลย
อา
ไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาทนะติวเตอร์ดังๆ
ค่ะ
เข้ามาร่วมในโครงการให้นักเรียนร่วมติวสอบเข้ามหาวิทยาลัยผ่านระบบออนไลน์และ onsite
ค่ะ
ในพื้นที่ที่พรรคมีความพร้อมทั่วประเทศครับ
อืม เมื่อจบโครงการแล้วผู้เข้าร่วมโครงการก็จะได้รับประกาศนียบัตรสำหรับนำไปประกอบการทำ portfolio อีกด้วยนะคะ
อันนี้จัดเป็นครั้งที่หนึ่งนะเพิ่มโอกาสลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาสำหรับเยาวชนนักเรียนม
ค่ะ
สี่ ม ห้า ม หก ทุกภาคทั่วประเทศ
อืม
ให้มีโอกาสเท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะ สอบ ที แกต ที แพท นะทำ portfolio
อืม
นะเมื่อวานนี้นะฮะที่พรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
หัวหน้าพรรคคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ย
ค่ะ
นะก็ได้มีการกล่าวนะว่าโครงการนี้เนี่ยทำขึ้นมาเพื่ออะไรนะสำคัญยังไงบ้างนะฮะ เป็นการส่งเสริมการศึกษานะเพื่อที่จะ ให้เข้าถึงการศึกษาได้เท่าเทียมกันมากขึ้นนะฮะ
สิ่งหนึ่งที่อยู่ในหลักการและอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์คือการส่งเสริมด้านการศึกษา เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อผมได้มีโอกาสเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เราก็ได้เล็งเห็นว่าถึงแม้การลงทุนด้านการศึกษาจะเป็นการลงทุนที่จะมีผลตอบแทนช้า หรืออาจจะไม่เห็นในยุคนี้ แต่อย่างน้อยที่สุดนะครับ การลงทุนด้านการศึกษาจะเป็นการให้สมบัติที่มีค่าที่สุดกับลูกหลานกับเยาวชนของเรา โครงการพระแม่พาติวนะครับเป็นโครงการที่ผมคิดว่าหนึ่งสร้างโอกาสให้กับน้องๆเเยาวชน สร้างโอกาสให้น้องๆได้มีโอกาสได้มารู้จักกับติวเตอร์การรู้จักกับติวเตอร์ผมบอกเลยครับท่านไม่ต้องมาติวหรอกครับแค่เด็กเห็นท่านก็มีแรงบันดาลใจแล้วนี่คือสิ่งที่วิเศษที่สุดมีคุณค่าที่สุดดังนั้นการสร้างโอกาสตรงนี้เนี่ยคือจุดเริ่มต้นสองการเพิ่มโอกาส
เป็นครั้งแรกนะฮะแล้วก็จะดำเนินการต่อเนื่อง นะ
ค่ะ
ดร.เฉลิมชัยชี้การลงทุนด้านการศึกษาเป็นการให้สมบัติล้ำค่า แก่ลูกหลานของเรา
อืม
อันนี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ช่วงกลางวันเดี๋ยวติดตามประเด็นนี้ คือมีรายงานว่ามีควานช้าง ปางช้างชื่อดัง นะ ถูกช้างทำร้าย จนต้องเข้าโรงพยาบาลนะใน The Echo ในรายงานฮะ ว่าคุณวาสนาชัยเลิศเจ้าของปางช้างแม่แตงเนี่ยไปเยี่ยม น้องควานใหม่แกะ ซึ่งทำงานที่ปางช้างเนเจอร์ ถูกช้างทำร้าย นะแล้วก็เจ้าตัวก็มาอยู่ที่โรงพยาบาล นะเหตุเกิดที่ปางเนเจอร์
ค่ะ
นะควานชื่อใหม่แกะ เนี่ย นะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวบ่ายเดี๋ยวสายๆเนี่ยเดี๋ยวทีมงานจะไปตรวจสอบเรื่องนี้ว่าจริงหรือไม่
อืม ค่ะ
รวมไปถึงเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ นะเพราะว่าเหตุการณ์ปางช้างเนเจอร์เนี่ยมันน่าสนใจเพราะเป็นปางช้างดังระดับโลก
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดก็ที่มีช้าง ตายสองเชือกอะ แล้วก็บอกว่าใช้วิธีการเลี้ยงแบบธรรมชาติอะ
ค่ะ
นะทีนี้อ้าวนี่ควานถูกทำร้ายอะ
อืม
นะสมัยหลายปีที่แล้วก็มีควานถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ค่ะ
นะทีนี้เดี๋ยวรอรายละเอียดเพิ่มนะฮะนักข่าวจะไปตรวจสอบเรื่องนี้ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะนำมารายงาน
ค่ะ
นะ
หมดเวลาแล้วนะนะคะ นี่คือทั้งหมดของข่าวมีคมประจำวันนี้ค่ะ ปิดท้ายภาพความน่ารักนะ ยังอยู่ที่หมูเด้งค่ะ อินฟลูท่านหนึ่ง แต่ว่าภาพที่เราเห็นปกติจะเด้งบนพื้นใช่ไหม แต่คราวนี้ไม่เด้ง แต่ว่าสงบนิ่งมากในน้ำ ทำอะไรเดี๋ยวไปชมกันนะคะ
อืม
วันนี้เราทั้งคู่และทีมข่าวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ